ถูกลวงไปเปิดบัญชีม้าที่กัมพูชา สุดท้ายโดนโยนถึงกลางแดน แต่กองกำลังไทยกระโจนเข้าเซฟได้ทัน สวัสดีครับ นี่คือ ยี่สิบแปด HB News ข่าวจากชายแดนสระแก้ว วันนี้ สอง ธันวาคม สองห้าหกแปด กองกำลังบูรพา ภายใต้การกำกับของกองพลทหารราบที่ สอง รักษาพระองค์ ออกลาดตระเวนเข้ม สกัดกั้นการลักลอบเข้าเมือง และปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดน ภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ ชุดทหารพรานกองร้อยที่ หนึ่งสองศูนย์หก ลาดตระเวนบริเวณทางการเกษตรบ้านสลองคอง แล้วแล้ว พบบุคคลต้องสงสัย สี่ คน เป็นชาวไทยทั้งหมด ชาย สาม หญิง หนึ่ง ปมสะเทือนใจ ทั้ง สี่ คนถูกติดต่อผ่าน Facebook ล่อให้ไปทำงานในกัมพูชา อ้างว่าเปิดบัญชีให้ก่อนบัญชีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่พอไปถึงจริง นายจ้างชาวไทยบอกว่าไม่มีงานให้ทำ ก่อนจะให้คนกลางชาวกัมพูชาลักลอบพากลับไทยทางช่องทางธรรมชาติ หนึ่งในผู้ถูกจับกุม นายสุรชัย มีประวัติในระบบมากถึง สิบสี่ คดี สุดท้าย กกลบูรพานำทั้ง สี่ คน ส่งต่อให้สถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสดำเนินคดีตามกฎหมาย ภารกิจด้านกิจการพลเรือน หน่วยเฉพาะกิจตาพระยา นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน ร่วมกับชุดกิจการกำลังรบ ลงพื้นที่กับผู้ใหญ่บ้านคลองแผง เพื่อตรวจสอบปัญหาเรื่องที่ทำกินของชาวบ้าน บอกเลยว่าทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีเหตุผิดปกติ สวัสดีครับ